ครับเรียนท่านผู้ปกครองท่านคุณครูและก็ผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ที่เคารพรักท่านครับ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามา คือสายพันธุ์โอไมครอน เป็นสายพันธุ์ที่ระบาดได้เร็วมากกว่าสายพันธุ์อื่น ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันให้บุตรหลานของเราที่มีอายุตั้งแต่ 5-11 ปี จึงเป็นเรื่อง ที่ผม และทีมงานให้ความสำคัญมากที่สุด ที่ผ่านมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้เชิญชวนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ฉีดวัคซีนเกือบครบ 100% ก็สามารถป้องกันโรคโควิด -19 มาสู่นักเรียนได้ในระดับหนึ่ง เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกๆนักเรียนของเรา และเป็นการลดความรุนแรงของโรคโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่โอไมครอน ผมขอเชิญชวนให้ผู้ปกครอง คุณครูผู้บริหารได้นำนักเรียน ลูกหลานของเราที่มีอายุ 5-11 ปีไปรับการ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีส้มสำหรับเด็ก ที่รพ.สต.ใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลประจำอำเภอ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกหลานของเรา เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์อย่างสมบูรณ์ต่อไปครับ
ค่ะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้โรคโควิดระบาดในพื้นที่เรามีคลัสเตอร์เกิดขึ้นในพื้นที่เราหลายคลัสเตอร์ด้วยกันนะคะ แล้วคลัสเตอร์ใหม่ๆตอนนี้ก็มักจะเกิดขึ้นในโรงเรียน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานนะคะ ขอเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานของท่านมารับวัคซีนโดยเฉพาะเด็กอายุ 5-12 ปีได้ที่หน่วยบริการวัคซีนใกล้บ้านขอบคุณค่ะ
กลัวนิดๆแต่วันนี้พร้อมค่ะ
มาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองและครอบครัวค่ะ
กลัวไหมลูก ไม่กลัวเลย พร้อมไหม โอ้พร้อมเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นผู้ปกครองพาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนนะคะ น้องชินอายุ 9 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้ขอเชิญชวนท่านผู้ปกครองทุกท่านพาลูกหลานมาฉีดวัคซีนนะคะ ไฟเซอร์ เด็กตั้งแต่อายุ 5 ปีถึง 11 ปีค่ะ เชิญชวนนะคะ
ฉีดวัคซีนเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บครับ อยากให้เพื่อนๆมาฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยครับ
เจ็บเท่ากับมดกัดเลยค่ะ มาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
ชวนเพื่อนๆทุกคนมาฉีดวัคซีนกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโควิด -19 นะคะ เป็นห่วงความปลอดภัยค่ะ
ขอเชิญเพื่อนๆมาฉีดวัคซีนด้วยกันนะคะ ไม่เจ็บเลยค่ะ